ปัญหาในการก่อสร้างมีอยู่มากมาย วันนี้เราจะมานำเสนอแง่มุมที่อาจจะทำให้งานก่อสร้างนั้นต้องสะดุด และงานก่อสร้างของคุณอาจจะจบไม่สวยได้
แล้วในการงานก่อสร้างนะครับก็มีหลาย ๆ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าปัญหาหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาที่เราพบบ่อย ๆ ก็คือปัญหาจากนิสัยบางอย่างของผู้รับเหมานะครับวันนี้เราจะมาดูว่านิสัยที่ทำให้งานก่อสร้างเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นมีเรื่องอะไรบ้าง นิสัยข้อที่หนึ่งนะครับก็คือผู้รับเหมาเนี่ยบางคนเขาก็เป็น yes man หรือว่าเป็นเรียกว่าช่างสามารถนะครับ yes man เนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าเขาก็จะรับปากทุกอย่างนะครับลูกค้าเนี่ยมาถึงอยากให้ทำโน่นทำนี่ก็ทำได้หมดนะครับโดยที่ไม่ได้ดูถึงเรื่องของตัวงานหลักว่างานหลักเนี่ยมันกระทบอะไรหรือเปล่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยถูกเอามาบอกจริง ๆ หรือเปล่า และข้อที่สองนะครับผู้รับเหมาเองเนี่ยรับงานเกินตัว เพราะว่างานที่ลูกค้าให้มาเนี่ยบางครั้งศักยภาพของตัวผู้รับเหมาเองเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับรับงานได้หลักแสน แต่ว่างานหลักล้านมาเนี่ยก็รับนะครับหรือศักยภาพของตัวผู้รับเหมาเนี่ยสามารถที่จะทำได้แค่สองไซต์แต่ว่างานไซต์ที่สี่ไซต์ที่ห้าก็รับงานเข้ามาทั้งหมด ข้อที่สามนะครับก็คือขาดการวางแผนที่ดี ในเรื่องของการวางแผนเนี่ยผมพูดไปถึงเรื่องของการเงิน การวางแผนเรื่องของบุคลากรนะครับการวางแผนเรื่องของระยะเวลาในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณขาดการวางแผนที่ดีนะครับคุณก็อาจจะไม่ได้สิ่งที่อย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับลืมมองถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างเช่น เสนอราคาไปแล้วลูกค้าขอให้ลดราคาลง แต่เราก็ลืมคิดไปว่าเอ้ยช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยช่างก็ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ บางวันฝนตกก็ต้องหยุดนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องจ่ายค่าแรงช่างทำให้เรื่องของการบริหารคนบริหารการเงินเนี่ยมีปัญหาขึ้นได้ครับ แล้วก็สี่นิสัยนี้นะครับเป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็เราจะได้เป็นอุทาหรณ์ว่าผู้รับเหมาเองเนี่ยก็ไม่ควรจะมีนิสัยเหล่านี้นะครับเพื่อเราจะทำงานให้อย่างราบรื่น แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดีครับ
ความรู้ดีๆ เรื่องงานก่อสร้างยังมีอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับรายการรู้ก่อนสร้าง แชร์ทุกเม็ด เก็บก่อสร้าง เรื่องราว insight ที่ผู้รับเหมาไม่เคยบอกคุณ